สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott ค่ะ ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์อิทธิพลของไพ่สิบเหรียญนะคะสิบเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กับครอบครัวอาหารของกินนะคะ พี่น้องบางคนอยู่กันแบบเป็นครอบครัวใหญ่ๆเลยทีเดียว เรียกว่าพร้อมหน้าพร้อมตานะคะพ่อแม่นะคะ ลูกหลานนะคะสิบถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของขอโทษเนาะสิบเหรียญเป็นไพ่ของความสุขนะคะไพ่เดทช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่นะคะ เรียกว่าช่วงนี้เนาะมีเงินเข้ามาก้อนใหญ่ก็จริง แต่มันก็มีในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระที่ต้องเคลียร์ที่ต้องจัดการที่ต้องสะสางด้วยนั่นเองนะคะ แต่ก็เรียกว่าคนวันอาทิตย์เนาะเป็นคนที่ค่อนข้างจะยอมเสียสละ เพื่อคนที่ตัวเองรักเพื่อครอบครัวนะคะ เรียกว่าดวงมักจะเป็นผู้ให้มากกว่านะคะ สิ่งที่คนวันอาทิตย์กังวลก็คือกลัวเงินไม่พอนะคะ กลัวคนในครอบครัวไม่อิ่มนะ กลัวว่าคนในครอบครัวจะทุกข์หรือว่าไม่สบายใจนั่นเองนะคะ เรียกว่ายอมลำบากเนาะอ่าบางคนนี้เรียกว่าน่าชื่นอกตรมนะ ข้างนอกยิ้มสดใสร่าเริงนะคะ แต่ภายในใจนี้เครียดทุกข์กังวล จะหมุนเงินยังไงดี จะจัดการหรือจะทำยังไงดีนะคะ ก็ค่อนข้างจะดูเครียดๆนะอ่าก็เรียกว่าวันนี้หลักๆเนาะ บางคนก็อยู่กับครอบครัวนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปทำบุญ เดินทางไปในสถานที่เรียกว่าใกล้วัดใกล้ป่าช้านะคะ เดินทางไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วย ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็ถือว่าการงานวันนี้ก็ชิลๆนะคะ การค้าการขายมีความโดดเด่น เรียกว่าลูกค้าเยอะนะคะเรียกว่าออเดอร์นี่ยาวเลยทีเดียวนะ วันนี้การค้าการขายนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนาะก็เหมือนที่บอกนะคะ วันนี้จะมีในเรื่องของคำว่าทุกขลาภหรือมีโชคแล้วจะมีทุกข์เข้ามานะคะ การเงินยังถือว่าคนวันอาทิตย์ยังจัดการบริหารได้ดีนะคะ เรียกว่าหลักๆการเงินเนี่ยจะหมดไปกับของกินอาหารครอบครัวนั่นเองนะคะส่วนความรักนะถือว่าโดยภาพรวมเป็นรักที่ดีนะคะ ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันนะคะ เหมือนที่บอกค่ะบางคู่ทานข้าวร่วมกันเนาะเป็นกลุ่มนะคะ หรือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ บางคู่อาจจะพาครอบครัวพาคนรักไปทำบุญร่วมกันนะคะ ก็เรียกว่า วันนี้ก็แฮปปี้นะคะสำหรับความรักส่วนคนโสดเนี่ยนะ หมอฟ้ามองว่ามีคนเข้ามานะแต่คุณก็ค่อนข้างจะเลือกเหมือนกันนะเรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของคำว่าการศึกษาดูใจกันมากกว่าเรียกว่าอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของความรักคนวันอาทิตย์นะเป็นคนที่ค่อนข้างจะบางทีกลัวกลัวความไม่ชัดเจนกลัว คนที่เข้ามา คุยหรือว่ามาพูดด้วยเนี่ยนะคะกลัวว่าเขาจะไม่จริงจังกลัวจะถูกหลอกนะคะเรียกว่าความกลัวค่อนข้างจะมากด้วยคนวันอาทิตย์หลักๆน่าจะเคยอกหักผิดหวังในเรื่องของความรักมานั่นเองนะสุขภาพนะคะใครที่มีโรคประจำตัวก็หันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพนะแล้วก็ดูแลเรื่องของโภชนาการอาหารการกินด้วยค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะเลิกผัดวันประกันพรุ่งได้แล้วนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขสามและเลขสองค่ะวันนี้คนวันอาทิตย์นะคะให้ขอพรนะคะกับท้าวเวสสุวรรณขอพรกับพระแม่กาลีบ้านนะคะสถานที่ธุรกิจกิจการร้านค้านะคะทำความสะอาดให้ดีดูให้โล่งดูให้โปร่งดูให้สะอาดหูสะอาดตานะคะจะเป็นการเสริมโงเ่เฮงด้วยค่ะเสริมโงเ่เฮงบ้านให้กับชาววันอาทิตย์นั่นเองนะคะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์สามเหรียญนะคะพูดคุยเจรจาการค้าการขายนะคะอ่ะสิบดาบนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้เนาะอาจจะได้รับข่าวข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเข้ามาด้วยนะคะไพ่คิงเหรียญหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่นะคนวันจันทร์วันนี้นะคะก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ทุกข์อึดอัดไม่สบายใจหรือสามเหรียญกับสิบดาบเนี่ยบางคนจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำการรีไฟแนนซ์นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะหรือบางคนการเงินหมดอาจจะช่วงนี้หมดไปกับการซ่อมบ้านนะคะต่อเติมบ้านนะคะหรืออาจจะแบบ ซื้อของเข้าบ้านใหม่ปรับเปลี่ยนมุมอะไรใหม่นะคะของคนวันจันทร์เนาะ วันนี้นะคะคนวันจันทร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณไปบริจาคโลหิตจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยยากไร้นะคะศพไร้ญาตินะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันจันทร์การค้าการขายก็ยังถือว่ายังมียังมีลูกค้าแวะเวียนวนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะส่วนการเงินมีอิทธิพลของคิงเหรียญถือว่ามีมีการเงินที่ดีเข้ามานะรวมถึงสามเหรียญด้วยนะคะก็เรียกว่ามีเงินก้อนเข้ามาแต่อาจจะมีในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระเนาะที่ยังต้องเคลียร์ยังต้องจัดการนะคะหรือบางคนเนี่ยถามว่าจะคุยจะคุยกับเจ้าหนี้ได้ไหมก็สามารถที่จะคุยผ่อนผันนะคะหรืออะไรกันได้ในช่วงนี้นะคะโชคลาภนะคะผู้ชายลักษณะขาวท้วมจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้คนวันจันทร์ค่ะความรักนะคะวันนี้เรียกว่า ความรักนี่มันอาจจะดูนิ่งดูเงียบดูเหงา นะคะเรียกว่ายังไงก็หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันก็แล้วกันนะมีอะไรพยายามพูดคุยกันหรือทำความเข้าใจกันนะคะปัญหาเนาะเล็กๆน้อยๆอย่าปล่อยผ่านไปนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าสะสมสะสมเนาะจนไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยนะอาจจะคุยหลายคนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงของคำว่าเลือกได้ก็แล้วกันนะคะอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับใครหรือว่ายังไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเลือกใครนะคะคุณไม่ได้ปิดกั้นโอกาสให้กับตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าวันนี้มีคนเข้ามาคุยโสดแบบไม่ได้เหงาจนเกินไปนะคะสุขภาพนะคะคนวันจันทร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังนะคะช่วงกระดูกสันหลังนะคะช่วงบ่าช่วงไหล่บางคนนี่ร้าวไปถึงแบบเอวสะโพกเลยนะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์บ้างค่ะ ลองถามตัวเองซิว่าทิฏฐินะให้อะไรสบายใจหรือยิ่งทุกข์ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขศูนย์และเลขห้าค่ะสำหรับคนวันจันทร์ มาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ คนวันอังคารวันนี้เงียบเหงาหงอยเหงาจังเลยนะคะ ไพ่มันดูอ้างว้างโดดเดี่ยวอะนะมันดูเครียดเครียดนะนะดูเศร้าๆนะคะอึดอัดดูทุกข์นะคะดูกังวลพูดไม่ได้บอกใครไม่ได้กล้ำกลืนฝืนทนหรือบางคนเนี่ยอาจจะวนอยู่กับอดีตเรื่องราวสิ่งเดิมๆหลายๆอย่างที่ผ่านมานะคะก็เรียกว่าวันนี้คนวันอังคารนะต้องชาร์จแบตให้กับตัวเองนิดนึงนะคะรีแลกซ์เนาะแล้วก็อย่าพาความรู้สึกของตัวเองเนี่ยนะคะไปอยู่กับความรู้สึกที่มันจมดิ่งนะคะจมดิ่งจมปลักอยู่ยังมีเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆรออยู่นะคะปีใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ เรียกว่าเริ่มต้นใหม่นะคะทำให้มันดีมากกว่าปีที่แล้วอะไรที่ผ่านมาเรากลับไปแก้ไขไม่ได้นะคะแต่วันนี้เราทำเราทำทุกอย่างให้มันดีได้ด้วยตัวเราแล้วอนาคตเราจะดีแน่นอนนะคะให้ให้ให้กำลังใจตัวเองแบบนั้นไว้นะคนวันอังคารนะคะอย่าท้อแท้นะคะทุกๆเรื่องราวทุกๆอย่างมันมีทางออกเข้ามาเพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีสติเราก็ต้องตั้งสตินิดนึงการเงินวันนี้นะคะอัศวินเหรียญมีโชคเข้ามามีการเงินเข้ามาทะเบียนรถจะให้โชคนะหรือใครที่การเงินตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์แต่ก็อาจจะไม่ได้มากมายนะคะพอแบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปได้นะคะในวันนี้ แล้วก็ใครที่จะลงทุนทำอะไรก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดีด้วยนะการลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงนะคะส่วนความรักวันนี้มันดูเหงามันดูอ้างว้างมันดูโดดเดี่ยวเหลือเกินนะคะบางคนนี่เรียกว่าต่างคนต่างก็มีพื้นที่ของกันและกันเนาะบางคู่อาจจะแบบไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะคะอยู่กันคนละมุมห้องคนละมุมบ้านนะคะส่วนคนโสดนะหมอฟ้ามองว่าคนใหม่มีเข้ามานะแต่คุณยัง move on กับคนเก่าไม่ได้มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเปิดใจให้กับใครได้นั่นเองนะคะสุขภาพนะคะคนวันอังคารจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่ตึงๆช่วงต้นคอด้วยนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารกันบ้างค่ะหันมาดูแลโภชนาการตัวเองบ้างนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขหกและเลขสี่ค่ะคนวันอังคารเช้านี้นะคะตื่นมาเนาะใส่บาตรทำบุญนะคะกรวดน้ำให้กับใครบางคนที่คุณคิดถึงแล้วเขาก็อาจจะจากคุณไปนานแล้วก็ได้ด้วยนะขอพรนะคะในศาสตร์พระมหากษัตริย์นะคะหรือในสายพราหมณ์ฮินดูก็จะเป็นองค์พระศิวะนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขหกและเลขสี่ค่ะหรือตัวเลขจากทะเบียนรถ มาดูคนวันพุธบ้างค่ะ คนวันพุธห้าดาบนะคะอึดอัดกดดันนะวันนี้ค่อนข้างจะดูเครียดๆนะคนวันอาทิตย์คนวันพุธวันนี้ดูค่อนข้างจะนิ่งค่อนข้างจะดูขรึมๆนะคะราชินีดาบด้วยนะระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงนะคะคนวันพุธอาจจะมีเรื่องราวให้ต้องกระทบกระทั่งกันหรือเรื่องราวให้ต้องหงุดหงิดใจนะคะเพราะฉะนั้นพยายามเก็บอารมณ์ให้ได้ด้วยนะพูดให้น้อยนะคะเรียกว่าเรียกว่ารับฟังให้มากแล้วก็ต้องรู้จักที่จะโอนอ่อนผ่อนตามนะกับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องราวนะคะบางอย่างตรงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีให้นะคะคนวันพุธไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะคุณทำได้ทุกอย่างนะคะ รวมถึงเนาะความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นได้นะคะอยู่ที่มือคุณอยู่ที่ตัวคุณนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทำให้เต็มที่กับงานกับส่วนที่ตัวเราเนี่ยรับผิดชอบนะคะเรียกว่า ให้ให้แสดงศักยภาพนะคะความสามารถของตัวเองออกมานะคะคุณจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนะคะแต่วันนี้นะคะเรียกว่าอะไรที่มัน เรียกว่านิ่งได้ก็พยายามนิ่งไว้ก่อนเพราะอิทธิพลของห้าดาบเนี่ยบางครั้งชัยชนะที่คุณได้มามันอาจจะไม่ได้รับการยอมรับนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็เรียกว่าให้ยึดหลักของคำว่าความดีนะคะอุดมการณ์มีได้นะคะแต่บางครั้งเราก็ต้องดูจังหวะดูเวลานิดหนึ่งก็แล้วกันนะส่วนการเงินคนวันพุธค่อนข้างจะตึงนะคะช่วงนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังกันเลยทีเดียวกว่าจะได้มาก็แทบขาดใจนะคะคนวันพุธหลักๆแล้วการเงินเนี่ยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมากกว่านะคะเรียกว่าอาจจะไปขอความช่วยเหลือหรือพึ่งพากับใครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากและคนวันพุธไพ่ดาบด้วยนะศักดิ์ศรีนี่ยิ่งใหญ่นะคะเขาเรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอไม่งอไม่ขอใครกินนะคะส่วนโชคลาภนะคะโชคลาภคนวันพุธไม่มีนะโชคลาภเนี่ยจะบอกว่าขยันเข้าไว้ค่ะนะคะ หรือถ้าคุณชอบจริงๆเนาะก็ลองดูตัวเลขที่มันโดนใจจริงๆก็แล้วกันนะไม่ต้องไปซื้อตามคนอื่นนะคะส่วนความรักวันนี้นะเรียกว่าหนักนิดเบาหน่อยต้องอภัยให้กันนะรักไม่ใช่การแข่งขันนะคะรักไม่ใช่การต่อสู้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ายอมได้ก็ยอมนะคะถ้ามันจะทำให้ปัญหาทุกอย่างมันจบนะคะหรือว่าเรื่องราวทุกอย่างมันไม่เกิดขึ้นนะคะคนโสดวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดสนิทอยู่นะคะสุขภาพนะคะไพ่ดาบเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกระดูกนะคะฟันหลังบ่าไหล่เข่าข้อนะคะกระดูกทั้งนั้นเลยมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะถ้าเธอต้องการประสบความสำเร็จเธอต้องมีวินัยในตัวเองให้มากกว่านี้ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันพฤหัสบ้างค่ะ คนวันพฤหัสเด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญนี้เรียกว่าจะมีข่าวดีเข้ามาเรื่องราวดีๆนะคะ บริวารลูกหลานอาจจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้ราชินีพระจันทร์นะคะ เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ทำบุญไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เด็กถือไม้เท้าหรืออาจจะมีการเดินทางเนาะไปทำบุญก็ได้ด้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้าเนี่ยเรียกว่ามีการเริ่มต้นนะคะที่ดีเกิดขึ้นนะคะ มีความคิดดีๆ มีไอเดียดีๆ บางคนการงานเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนวางแผนนะคะ โปรเจกต์ใหม่นะคะ ในช่วงปีหน้าหรือว่าเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะคะในในช่วงงานเปิดนะคะ แต่วันนี้การค้าการขายมีความโดดเด่นนะคะ เรียกว่าการค้าการขายเนี่ยโดดเด่นเลยทีเดียว เนาะส่วนการเงินนะคะก็มีโชคเข้ามาตัวเลขจากเด็กจากกุมารตัวเลขจากความฝันนะคะ บางคนนะคนวันพฤหัสวันนี้ดูเหมือนคุณจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะ บางคนลุกขึ้นมาแต่งเสริมเติมสวยนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เสริมโงเ่เฮงบนใบหน้าบนร่างกายให้กับตัวเองนะคะ ส่วนความรักนะคะวันนี้ถือว่ารักก็ไม่ได้แย่นะคะ รักไม่ได้เงียบเหงา เพราะอะไร เพราะบางคู่จูงมือกันไปทำบุญร่วมกันนะคะ รวมถึงนะบางคู่บางครอบครัวอาจจะมีข่าวดีมีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าลูกหลานจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้ หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีคนแอบคุยอยู่นะ โสดแบบไม่สนิทนะคะ โสดแบบมีคนคุยแต่อาจจะยังสถานะไม่ชัดเจนเท่าที่ควรเนาะ สุขภาพนะคะ โดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ เธอควรออมเงินไว้บ้าง อนาคตจะได้ไม่ลำบากค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขสองและเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างค่ะ คนวันศุกร์อิทธิพลของสี่ดาบนะคะ เป็นไพ่ของการหยุดพักนอนพักนะคะ เป็นไพ่ของคำว่าการเก็บตัวนะ ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะอา Magician นะคะ Magician หมายถึงการเรียนรู้ก็เข้ามานะคะ การค้าการขายมี Magician ถือว่ายังเป็นไพ่ที่ดีนะ ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ เรียกว่าหมกมุ่นอยู่กับตัวเองนะคะ คิดทบทวนสิ่งต่างๆ หลายๆอย่าง หรืออาจจะมีการวางแผนวางแผนในเรื่องของงานสิ่งต่างๆนะคะที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้คนวันศุกร์นะ เรียกว่าพักผ่อนเต็มที่เลยนะคะ อิทธิพลของสี่ดาบเป็นเจ้าชะตา ปิดบ้านเงียบไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะสุงสิงกับใครนะ อยู่แต่ในบ้านของตัวเอง บางคนก็อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปพักผ่อนที่ไหนนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะพักผ่อนวันหยุดน้อยเนาะ อาจจะพักผ่อนอยู่กับบ้านนะคะ ส่วนทางด้านการค้าการขายถือว่าโดดเด่นนะคะ เพราะว่ามีอิทธิพลของ Magician เกี่ยวข้องกับงานพูดการค้าขายนะคะ ก็ยังมีความโดดเด่นอยู่นะคะ ในเรื่องของการค้าขาย รวมถึงบางคนวันนี้นะหมอฟ้าแนะนำว่าให้คนวันศุกร์นะคะไปไหว้ไปขอพรกับศาลหลักเมืองอยู่จังหวัดไหนไปไหว้ขอพรกับศาลหลักเมืองหลักจังหวัดนั้นๆหรือไปขอพรกับศาลพระพรหมนะคะ หรือขอพรกับเรียกว่า พระพรหมเนาะพระพรหมสีหน้านะคะเออไปขอพรกับพระพรหมสีหน้านะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนวันศุกร์นะหมอฟ้ามองว่าคุณค่อนข้างจะประหยัดนะช่วงนี้นะคะเก็บอดออมมากขึ้นนะการเงินยังถือว่าคล่องมือนะด้วยอิทธิพลของเมจิกเชียนนะคะยังมียังมีในเรื่องของคำว่าการหมุนเงินที่ดีนะคะรายได้ที่ดีอยู่เนาะในช่วงนี้นะคะบางคนนี่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เงินด้วยนะเพราะสี่ดาบอยู่กับบ้านอย่างเดียวเลยนะคะ โชคลาภตัวเลขจากเอกสารจะให้โชคค่ะส่วนความรักนะคะวันนี้ก็อย่ามัวแต่เก็บตัวนะอย่ามัวแต่นิ่งเงียบนะคะนอนอย่างเดียวนะคะเรียกว่าต้องต้องหากิจกรรมทำกับคนรักบ้างนะคะหรือว่าอาจจะทานข้าวร่วมกันบ้างนะคะรักมันจะได้ดูไม่เงียบไม่เหงาจนเกินไปนะคนโสดนะคะอยากจะพบรักดีๆอยากจะเจอคนถูกใจต้องออกไปเจอเจอผู้คนสังคมนะคะเก็บตัวแบบนี้ไม่ได้นะไม่เจอเจอใครนะคะสุขภาพนะคะบางคนอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายใครที่ป่วยอยู่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์บ้างค่ะ มั่นใจในตัวเองหน่อยค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสี่มีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งหรือตัวเลขจากเอกสารตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะ มาดูคนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์วันนี้นะคะแปดเหรียญนะบางคนนี้อยู่ในช่วงของการหมกมุ่นอยู่กับการทำงานนะคะบางคนมีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนะคะก็เรียกว่ายังคงทำงานยังคงทำหน้าที่นะคะอ่ายังทำในส่วนที่ตัวเองเนี่ยนะคะทำอยู่เนาะแปดเหรียญถือว่า make money เก่งนะคะหาเงินเก่งนะคะมีรายได้มีการเงินเข้ามานะคะรายได้หลักๆการเงินหลักๆจะได้มาจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะแต่อิทธิพลของแปดดาบมาประกบตัวนะหนี้สินก็ดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะเรียกว่าต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางไม่รู้จะเคลียร์ตรงไหนก่อนดีเลยนะดูเหมือนรายจ่ายมันค่อนข้างจะเยอะนะคะหนี้สินนี่เรียกว่า ถาโถมกันเข้ามานะไม่รู้จะผัดเจ้าหนี้คนไหนก่อนดีเลยนะคะแต่ให้เชื่อมั่นว่าการเงินของคุณนะขยันเข้าไว้คุณมีแนวโน้มที่การเงินจะดีขึ้นได้แล้วก็วางแผนวางแผนมีระเบียบวินัยในเรื่องของการเงินนะคะให้มากขึ้นนะการเงินคุณจะดีขึ้นอะไรที่ลดได้ในช่วงนี้ก็ต้องรู้จักที่จะลดนะคะอะไรที่มันฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยเกินไปนะคะก็ต้องหันมาประหยัดอดออมบ้างเอาจริงเอาจังบ้างนะคะในปีนี้ส่วนการงานเนี่ยนะคะเรียกว่าวันนี้เนาะบางคนหยุดพักอยู่กับบ้านก็จริงแต่มันมีความเหนื่อยความเบื่อเข้ามานะคะเพราะอะไรเพราะการเงินมันไม่เฟ้อไงมันไม่มันไม่สะพัดนะคะมันตึงอ่ะนะจะใช้จ่ายอะไรบางทีก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันเอ๊ะ ใช้ไปเงินจะพอไหมหรือจะออกไปเจอเจอนะคะผู้คนสังคมเอ๊ะมันจะต้องใช้เงินมันจะยังไงนะคะเรียกว่าค่อนข้างจะวิตกกังวลนั่นเองเนาะก็เลยกลายเป็นว่าคนวันเสาร์วันนี้อาจจะค่อนข้างดูเก็บตัวนะคะโชคลาภเนี่ยอยากจะบอกว่า ไม่ต้องไปตามคนอื่นนะถ้าชอบเสี่ยงโชคนะคนวันเสาร์เอาเลขที่คุณชอบเลขที่มันโดนใจคุณนะคะสุข ในเรื่องของสุขภาพนะคะเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาด้วยนะบางคนปวดหลังนะคะเกิดจากการนั่งนานยืนนานทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานๆนะหรือถ้าในเรื่องของความรักวันนี้เรียกว่า สนใจคนรักด้วยนะคะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันหน่อยเอาอกเอาใจกันหน่อยนะคะอย่าทำเมินเฉยอย่าทำบึ้งตึงกันจนเกินไปถ้าเป็นคนโสดนะคะเรียกว่าช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังอยู่ในโหมดของคำว่าโสดนะบางคนนี่เหมือนที่บอกนะคะค่อนข้างจะเครียดในเรื่องของการเงินนะคะหนี้สินภาระก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาไปสนใจใครหรือว่าไม่ได้มีเวลาที่จะไปวิ่งหาความรักเนาะถามว่ามีคนมีคนที่คุณแอบชอบแอบปลื้มไหมก็มีนะแต่คุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรกับเขาหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่คุณไม่กล้าที่จะเข้าไปพูดคุยนะคะหรือว่าใดๆกับเขาเนาะบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่คู่ควรกับเขาหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าช่วงนี้ก็ โสดก็ไม่ได้แย่นะคะ อ่าสุขภาพไปแล้วเนาะอ่ะมาดูนะคะไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ หยุดคิดแล้วลงมือทำซะเลขหน้าไพ่มีเลขแปดมีเลขแปดและเลขเจ็ดค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ